เนี่ยไอห้องเนี้ยทำไมมัน
ไปห้อง ที่ให้ร่มอะไร
ยกมือ
ไปห้องนั้นนะ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูชูมือขึ้นบอกไปมา
ไม่รู้เรื่อง
ช่างมันเถอะ
ทางซ้ายเลย
ขอโทษ ฮะ
ซ้ายซ้าย
ไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
ทางซ้ายอ่ะ
ไปไป
ซ้ายซ้าย
ลอง
ยังไม่มีเลยมา
เออยังยังยังมันไม่ไป
ทำไมอ่ะ
งงกับไอ้ไอ้ตุ๊กตาน่ะนะเอามาทำอะไร
ทำไมสองตัวนี้มันก็
มันเหมือนเนาะ อ๋อโอเคไปแล้ว
โอ้โคตรหลอนเลยเอ้ยทำไมตามันมีข้างเดียววะ
เดี๋ยวเข้าไปห้องซ้ายมือดิ
เออตามีข้างเดียวอ่ะเบฟ
เข้าไป
ขวามือขวามือ
อ๋อมีเจ
อันนี้อันนี้มันก็ตามันก็ขาวอ่ะ
มีทางเห็นไหมใช้ใช้จาน
เออ
นี่ตาโบเลย
ทำอะไรสักอย่าง มีห้องใช้จานมันใช้จาน
ใช้จาน
ใช้จานขีดเลย
ใช้จานที่ไหนอ่ะ
ไปแถวไหน
แม่
ทางขวาเนี่ยเหรออยู่ในห้องเนี้ยนะ
ฮะห้องไหนนะ
ห้องเนี้ย
ห้องนี้เหรอใช้จานตรงไหนอ่ะ
อืมแถวแถวกำแพงลองดู
กำแพง
มีหรือเปล่า
อืม
อันนี้ปุ่มสวิตช์ไฟ
ตรงตรงสวิตช์ไฟ ไม่ได้
ไม่มีเลยอืม
ไม่ได้
ต้องทำทำอะไรต้องใส่ตาที่ลูก
อ๋อ
ตุ๊กตาออก
รู้แล้ว ต้องเออเอาเม็ดสีน้ำเงินน่ะมาใส่ลูกตา
เอาลูกไม่เสีย
อะไม่สีน้ำเงิน
อันเม็ดเม็ดกลมๆสีน้ำเงินเนี่ย
มันเป็นลูกตาของตุ๊กตา
มันเป็นลูกตาของ
อ๋อ
ตุ๊กตาแล้วต้องมายัดใส่ลูกตาแล้วก็เอาหัว ไปใส่ในพัด
<coughs>
ไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ
อืม
สามารถ
แล้ว
ได้
เราจะหาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ นี่ไอห้องที่เราตกไปข้างล่างไงสำรวจยัง
ยังเลย ห้องมันก็โล่งจะตาย
ข้างไหนข้างบน
ล็อก
ล็อก
ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ลงลงขวาขวา เนี่ยทางนั้นยังไม่ไปเลย
ทางไหน
ขวา
โอ้โหทางขวาเป็นแค่ทางเชื่อมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทางนั้น
ฮะ
ลงไป
ขวาสุดอะ
เนี่ย
ลงข้างล่าง
ขวา
ลงไป
ทันเหรอ
ไม่ได้ตัน
เอาแล้วมีเพื่ออะไรวะ
ลงลงมาข้างล่าง
มันมันมีไว้เพื่อความเท่
ฮะ
ลงไปข้างล่างนี้ที่มันมีหินจากวาย
ไม่มีอะไร
ลงลงไปดิ
ไม่มี
อะไรอ่ะ
หมุนดาบควายไม่มีอะไรแล้ว มีแค่ตุก
สงสัยห้องนี้ว่ะ
เออ
มันต้องมีอะไรแน่ๆใช้จานแงะแม่งทุกที่เลย
เข้าไปก่อน ไม่ไม่มันไม่เข้าไปเปล่า
ไม ไม่ได้วะ
อ๋อไอ้เม็ดสีฟ้ามันอยู่กับไอ้
ในไหนอะ
ทาเคชิไง
อยู่ในทาเคชิ
ไม่
ต้องไป
ตัวนี้
หั่นศพเหรอ
มันอยู่ในคน
นี่ตุ๊กตาไม่ต้องดันนะดันออกข้างนอก
อ๋อ
อะไรเบฟ
ไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยไอ้หินเนี่ย
ตุ๊กตาไอเนี่ยนะ
เออดันออกไปให้มันตกตกหลุมดักควาย
ดันได้เหรอ เฮ้ยแต่มันเป็น
ดันดันไปข้างนอก
เอ้าเฮ้ย
ไปยัดดันไปยัด
โอ้โหนี่นี่เนี่ยเกิดจะมีน้องเบฟนี่แย่เลยนะเนี่ยโอ้โห
ทางนี้
ดันลงมาข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างข้างล่างข้างล่างที่มันเป็นบันไดอยู่อะ
เดี๋ยว อ๋อข้างล่างเนี่ยนะ
เออ
ตุ๊กตาไม่ไม่ฟัง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไปไปไป
แตกแล้วเว้ย เชดน้องเบฟอุ้ยโอ้ย อย่าเข้ามาตกแล้ว
เออ
ตกตามมาดิ
อ๋อเมาส์กู
อู้มาแล้วมาแล้ว โอ้ย กูวนอ้าวไม่มาเว้ย กลับ
ไปเก็บของครับไปเก็บของ
โอ้โหคือมันแม่งมาดักหน้าแล้วอะ ใช่ปะ คือแม่งมาดักหน้าไง หินสีน้ำเงิน
นี่ไงหินสีน้ำเงิน
เนี่ยนะ อ้าวกดผิด
คอมไบคอมไบกับตุ๊กตา
คอมไบ ใส่สีน้ำเงินแทนดวงตาข้างที่หายไป ใส่
เนี่ย
แล้ว
อือ
เอาหัวไปใส่
วางน้ำเงิน
ก็ nothing happen เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปที่ห้องตุ๊กตาก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ยหรือว่าใช่เอานี่ไงทางนี้
เออ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทางซ้ายใช่ไหมที่
ซ้ายซ้าย
โอเค
นี่นี่นี่ไปที่ที่วางตุ๊กตา
ปึ๊บอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ข้างล่างอ่ะที่มันไม่มีอะไรวางอะ กดวางได้ปะ กดวางตุ๊กตา
ได้
หัว
อ้าว
ที่จริง
หัวได้หรอ
วาง
ที่จริงหัว
แล้วไงต่อ
หัวมันต้องหลุดนะ
หัวหนึ่ง
ต้องหาอะไรแงะหรือเปล่าจานแงะ ไปจับเข่าแม่งเลย
หัวมันหลุดแล้วเอาไปใส่นะ
ไม่ลอง
ไขควงเหรอ
เอาไปใส่ใส่มือ
อ้าวพบตุ๊กตาเฉย เฮ้ยหรือว่าหลอดไฟทำอะไรได้หลอดไฟ
ลองเอาไปหลอดหลอดไฟไปใส่ในตู้รถ
เออหลอดไฟดิ อ๋อ อ๋อหลอดไฟใส่หัวตุ๊กตาเปล่า
ใส่ไม่ได้อะ ลองเอาไขควงแงะดิ ไม่ได้เว้ย
ไหนลองหยิบตุ๊กตามาก่อนเนี่ย
หยิบมาแล้ว
แล้วก็เอาหลอดไฟอะของใส่ตุ๊กตา
หลอดไฟ
หลอดไฟไม่ใส่
ไม่ได้
ใส่ไม่ได้แน่
จำนวนนี้ไม่ใส่เยอะเลย
ไม่ได้อะ
งงเว้ยตอนนี้งงงง
ไม่งงเลย
งงเบยปริศนาโคตรเยอะ
ลองลอง
ยากมากบอกเลย
ลองไหนว่าจะหาอะไร
ไงต่อวะ
หลอดไฟมันต้องมีประโยชน์ด้วยเอามาทำไม
เออ
ใส่ใส่นี่บ้างจำได้ไม่ใส่
ลองใส่เสียมดำไหมเป็นหลอดไฟใส่เสียมดำข้างบน
ดำดำข้างบนไหนอะ
ที่มันให้เลื่อนไง
ไหนอะ
ซ้ายซ้ายบน
ต่อไป
ซ้ายซ้ายเนี่ยนะ
อืม
ไม่ได้ เอาไขควงแงะแม่มเลย เอาจานแงะไม่ได้
อืม ยิ่งกว่าเรียนคณิตศาสตร์
เออ มันมีเชือกผูกคอตายด้วย
ผูกคอเลยได้ไหม
ผูกคอตายได้ไหมเนี่ย โอ้
จะได้จบจบ
เออโอ้ ง่ายออกไม่ต้องแบบอะไรมามากมายเดินหนีผีโอ้ อ๋อ อีกห้องหนึ่งมันมีอะไรหรือเปล่า
อืม
ห้องหนึ่งมีอะไรปะ เสียตลอดเลยเนี่ย <laughs> โคตรเสียว
ได้
มันมันมันไม่มีตาวะ
เข้านะมันกดวาง
มันแปลกๆวะไขควงแงะ ไม่ได้เว้ย หลอดไฟ ไม่ได้เว้ย เออตุ๊กตา ไม่ได้เว้ย ยังไงต่ออ่ะ
หัว
ฝั่งอะไรหัวไปเลย
อืม เอ้า เอาวางได้ เบฟเบฟเบฟ
อ่ะ
มันวางตุ๊กตาได้อะตรงเนี้ย
อ่า ไม่สมุยอะไรนี่
แงะ
ลองไปดู ใส่ว่า
ครบตุ๊กตา
อ้าว เห็นโพสตุ๊กตาแล้วก็วาง
วาง ปิดเปิดไฟเล่นแม่มเลยมันไส้ ไปเล่นอีกห้องนึงก่อน
หลอดไฟนั้นใช้ได้
ปิดเปิด อืมมันไส้
โอ้
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้แป๊บนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาข้อมูลแป๊บนึงฮะมันต้องทำยังไงต่อหรือว่าต้องเอ้ยเดี๋ยวนะ ต้องเดินสำรวจหรือเปล่า ลองแบบอุ้ย
อ่ะ แล้วก็
<laughs> นิ้วลั่น กด
แล้วก็
กดขวาไม่ไปเว้ยเมื่อกี้กดซ้ายค้างอยู่แล้วกดขวาไม่ไป
อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ก็พอแล้ว
โอ้ย ผีกวนตีนได้โล่เลย
จะออกก็ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลูกตาวางไว้ก่อนครับเดี๋ยวกลัวกลัวตายของตกไงเออ
มาคงตก
<laughs> พูดทำไมครับเลย ตายของตกไม่เอาไม่เอา เอ้ยจ้าโผล่ทำไมโผล่ทำไมโผล่อย่าอย่าคุณลงแล้วลงแล้วลงไหมลงเว้ยลงมันลง มันลงยังไงยังไง ดูขวานิดนึงครับ ออกไหมมาไหมไม่มาเว้ย เฮ้ยทำไมมันมันมันไม่ให้เราออกวะ ต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ ต้องไปดูฮะ ต้องมีความลับอะไรซ่อนเร้นแน่ๆห้องนี้หรือเปล่า
ไอ้ผีมันออกจากตู้
มีอะไรไหม ไม่ใช่แบบ
ออกจากตู้ใหม่
แบบแบบ ไม่ใช่มันเดินเล่นอยู่แล้วเดี๋ยวแม่งโผล่มานะเว้ย เงือบเลยอะ
พอมันออก
อย่างนั้นนี่แบบขึ้นเลย ยืนขึ้นเลย ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วเนี่ย
มันมันมีแค่นี้แหละ
เออ ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว แล้วห้องนี้ล่ะ
ใส่หลอดไฟดี
ห้องนี้หมดยัง ห้องห้องด้านซ้ายอ่ะ
ว่าหลอดหลอดไฟ
มองกับตุ๊กตา
หมดแล้วมั้ง
กดใช้กดกดกดตรงหลอดไฟแล้วก็กดเนี่ย ในรูป
ฮะ น้องไอ้พูดว่าอะไรอะเบบ
ไม่รู้
เฮ้ยหลอดไฟมันใช้กับตรงไหนวะ
ถ้าหลอดไฟเอามาทำอะไร
มันมันเอามาครอบเทียนได้ปะ
ห้อง
ครอบเทียนได้ปะ แบบแบบมันจะได้แบบไฟถาวรอะไรเงี้ย
ห้อง เพื่อ ไฟเผาอ่อน
แบบ
งั้นลองกดใช้หลอดไฟ
แบบลมพัดแล้วแบบมันไม่เป็นไร
กด
ถ้าอย่างนั้นบ้านผมก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย
กดรูปภาพ ที่เขาซื้อหลอดไฟ ซื้อหลอดไฟแล้ว
ต้องไปที่ไหนอะ
ยังงง ไม่กลับแล้วมั้งกลับไปก็ไม่เจออะไรแล้วมันต้องอยู่ห้องนั้นแหละ
เออใช่เขาก็ว่างั้นอ่ะ ห้องนี้ก็เคลียร์หมดแล้วนี่หว่าเอ้ยห้องนั้นมันก็เป็นแค่นั่น
ใส่ห้องเดิม
ตรงตรงนี้มันก็คงเป็นแค่ มันก็คงไม่เป็นไรแล้วแหละ
มันส่วนหนึ่ง
เราก็ต้องแบบขึ้นไปแล้ว เออ
ลองไหนก็ไม่รู้นะมันมันใช้หลอดกดใช้หลอดไฟแล้วก็เนี่ย กดดูที่ภาพ
ต้องขึ้นไปข้างบนนะดิ
ไปแล้ว
ทำไมมันไม่ให้เราลงมาข้างล่างวะ
ไม่รู้
แสดงว่าตรงนี้ต้องมีอะไร
มีอะไร มี
สงสัยหมดอะ
มีตู้อยู่
ตรงไหนผีโผล่มาสงสัยทุกอย่าง มีอะไรปะวะ ไม่ใช่เดี๋ยวเปิดตู้มาผีจะเอ๋นั่นนะ แล้วหลอดไฟมันใช้ทำอะไรวะเนี่ย คลิกหลอดไฟเล่น ไม่ได้เว้ย ไม่ได้เว้ย
ไอ้เหี้ย แม่ทำเคที่มันวิ่งมาถึงนี้
เดี๋ยว
อะไรวะ ด้านขวา
พอเรา อะไรกับตุ๊กตาเสร็จแล้วมันจะนี่
ประตูนี้ยังเปิดไม่ได้เลยอะ
จะภาพเดียว
เออ มาล็อกอยู่
นะภาพเดียว
ยังหาประตูไม่ได้ เอ้ยยังหากุญแจไม่ได้เลย
เราออกมาเป็น
แล้วรูนี้มันอะ เอ้า ทำมาเพื่ออะไรวะ ทำรูมาลงไม่ได้ ต้องมีอะไรในทุกที่จริงดี เฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างบนเราทำหมดยังข้างบนน่ะ ชั้นบนชั้นบนชั้นบนน่ะ
ดูดู
ตรงนี้เราเก็บหลอดไฟมา
อืม
แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้รูปปั้นนั้นได้ปะ ไม่ได้เว้ย มีอะไรไหม ไม่มีเว้ย แล้วข้างบนอีกอะ
ข้างบน
คืออาหารโคตรใหญ่
ข้างบนนะ เฮ้ยอะไรอะ สามหกหนึ่ง อะไรคือสามหกหนึ่ง
โอเค อ่ะแล้วมันมาได้ไงอะไรยังว่างอยู่เลย
เออ ตอนแรกมันว่างไม่ใช่เหรอ
เขาได้เอาสามหกหนึ่งมาทำอะไร
ก็ไม่รู้
คำถามต่อไปครับ
โอ้ย
ขอโทษโอ้โหแล้วทางตัน
เอา
จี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 เด้อ เดินชนแม่มเลยหมันไส้ โอ้โหเมื่อกี้มันโผล่มาแบบ โอ้ย เมื่อกี้อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะขอโทษครับ ตรงนี้ใช่ไหมเดินสวนได้ป่าวะ อึ๊บไม่ได้เว้ยแม่งเร็วกว่า
เรามาเปิดกล่องเนี่ยมันโต๊ะโต๊ะอยู่นะ
ต้องอ้อมต้องอ้อม ปึ๊บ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 ไม่ทันเว้ย
ยินดี
โอ้ย โอ้ไม่ทันไม่ทันเอาใหม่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  ไม่มัน <tsk> ยากว่ะ เดี๋ยวนะห้องขวานี่โอ้โหแม่งโต๊ะยาว ตึ๊บอ้าวตึ๊บอ้าวตึ๊บอ้าว ตึ๊บอ้าวยังยังอีก เอาไม่มาเว้ย กวนตีนว่ะ
ออกมาจริงจัง
ไหนวะ เออ ไม่มีอะไร Nothing happen แล้วเกิดอะไรขึ้นไปอีกรอบนึงล่ะแล้วลงมา มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เลขไม่เปลี่ยนนะ ถ้าเลขเปลี่ยนนี่งานงอก
หลอน
ไม่ใช่มาอีกรอบนึงแม่งโผล่ ไม่โผล่ว่ะใจดีเว้ย มันสุ่มเกิดแน่เลย
อืม
เออห้องเนี้ย คำถามถัดไปก็คือ
คำถาม
สามหกหนึ่งคืออะไร
หลอดไฟ คำถามเก่าคือหลอดไฟเอามาทำไม
เออคำถามชั้น คำถามยอดนิยมก็คือ หลอดไฟมาทำไม
จับไปตรง
คำถามใหม่ตอนนี้ก็คือ สามหกหนึ่งมันคืออะไร
สุดท้ายแล้วใช้ไฟแช็ก
คนไหนรู้ว่าคอมเมนต์ใต้
เออ ตรงนี้มันต้องใช้กุญแจมันมันไม่ได้ใช้รหัส เออเว้ย โอ้ เดินวนมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ใช่ไม่ใช่
ไม่เจออะไรเลย
เออ
เรื่องแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะฮะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับมันไปต่อไม่เป็นจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูเอ่อความผ่านยังไงแป๊บนึงนะฮะ
อืม
สักครู่เดี๋ยวกลับมา